ขอกราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ร้านมรดกพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี คนรักพระสมเด็จ อี พี ยี่สิบเก้า นะครับ วันนี้มีพระสมเด็จเนื้อเก่าถึงยุคนะครับ มาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ได้รับชมและสะสมบูชากันอีกเช่นเคยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ ส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าจัดส่งนะครับ ส่งฟรีนะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนเข้ามาได้เลยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ องค์ละ แปดร้อย บาทนะครับ สององค์ หนึ่งพันห้าร้อย บาท สามองค์ สองพัน บาทนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ที่หนึ่งเป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ เนื้อหามวลสารเก่านะครับ มีเนื้อมวลสารชัดเจนนะครับ นี่ครับ ดูครับเก่าๆ มีเนื้อมวลสารนะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อพระซุ้มกอนะครับ นี่ครับ เม็ดแร่ดำนะครับ นี่ครับ สวยเก่านะครับ นี่ครับ มีเม็ดปูนเปลือกหอยด้วยนะครับ สำหรับองค์ที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ มีเนื้อมวลสารเป็นเนื้อพระซุ้มกอนะครับ สวยงามนะครับ เนื้อเก่าธรรมชาติเลยครับ นี่ครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ เนื้อเก่าสวยงามนะครับ ชัดเจนมากเลยครับพี่นะครับ ผิวพรรณเก่าเดิมนะครับ ไม่ได้ล้างนะครับ พระเก่าเดิมบ้านๆเลยนะครับ พระเก่าเดิมบ้านๆเลยนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ สวยงามเก่ามากเลยนะครับ เต็มไปด้วยมวลสารพุทธคุณนะครับ ต่อมาองค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ลงรักนะครับ ลงรักองค์นี้เป็นลงรักน้ำเกี้ยงนะครับ เป็นรักน้ำเกี้ยงนะครับ แตกลายงานะครับ เหมือนชามสังคโลกนะครับ นี่ครับ เนื้อหาเก่าชัดเจนครับ นะครับ เนื้อเก่าสุดยอดเลยนะครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ องค์ที่สองนะครับ องค์นี้นะครับ เนื้อเก่าแตกลายงานะครับ มีเนื้อมวลสารนะครับ นี่ครับ เก่าแก่งมากเลยนะครับ ดูครับ ด้านข้างนี่เห็นเป็นเนื้อเน่าเนื้อช้ำเลยนะครับ นี่ครับ องค์ที่สองนะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับมีรอยหดตัวรอยยุบตัวนะครับ นี่ครับ นี่ครับองค์ที่สองนะครับ แปดร้อยนะครับ ต่อมาองค์ที่สามนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ ทะลุแบบทะลุจริงๆเลยนะครับทะลุลอดซุ้มขึ้นไปด้านบนเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้นะครับ เนื้อมวลสารชัดเจนครับเนื้อพระซุ้มกอนะครับ ข้างๆพระซุ้มกอนี้ก็จะเห็นเป็นเนื้อแร่หยกเขียวนะครับ นี่ครับ นี่ครับเข่าซ้ายนะครับ เป็นสันคมนะครับเทินอยู่บนเข่าขวานะครับ นี่ครับมีปูนเปลือกหอยนะครับเนื้อพระซุ้มกอนะครับ นี่ครับ นี่ครับมีเห็นเป็นเนื้อ แร่หินหยกเขียวนะครับ นี่ครับมีเศษตะไบนะครับมีเศษตะไบนะครับ นี่ครับสวยงามมากครับสำหรับองค์นี้นะครับ นี่ครับโอ้โหสวยมากครับ นี่ครับสวยมากครับ เนื้อแตกลายงาเนื้อเน่านะครับ นี่ครับเนื้อมวลสารของเนื้อพระซุ้มกอนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ องค์ที่สามนะครับ ต่อมาองค์ที่สี่นะครับ องค์ที่สี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับเขาเรียกว่าพิมพ์ใหญ่ สังคตินะครับพิมพ์ใหญ่สังคติแบบนี้นะครับ นี่ครับสวยงามนะครับเนื้ออมเหลืองนะครับ แตกลายงานะครับแตกลายงานะครับ พิมพ์ใหญ่ล่ำเลยนะครับ นี่ครับเข่าซ้ายเทินเข่าขวาชัดเจนนะครับ ล่องรางน้ำครับอันล่างนะครับฐานเขียงนะครับ ฐานเขียงล่องรางน้ำนะครับองค์นี้นะครับ สวยมากครับองค์นี้ครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งองค์ที่ งดงามนะครับสำหรับพิมพ์นี้นะครับ นี่ครับด้านหลังก็มีคราบลาขึ้นแบบนี้นะครับเป็นลาความเก่าคราบปวกนะครับผม นะครับเป็นคราบปวกคราบดินนะครับ นี่ครับ องค์ที่สี่นะครับ ต่อมาองค์ที่ห้านะครับ องค์ที่ห้านี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อสวยงามมากเลยนะครับเนื้อเก่าแก่งนะครับ นะครับเนื้อเก่าแก่งนะครับเนื้อขึ้นเป็นผนึกเลยนะครับ ครับฐาน ชัดเจนเลยครับฐานขึ้นสันคมชัดเจนเลยครับองค์นี้ นี่ครับ เก่าสวยมากเลยครับองค์ที่ห้านี้นะครับ นี่ครับ ดูครับเนื้อเน่าด้านหลังนะครับ ดูครับ นี่ครับ เนื้อเน่าเนื้อเก่านะครับ มีเนื้อมวลสารนะครับ ดูครับ เป็นเนื้อปวกหอยนะครับ นี่ครับ เนื้อพระซุ้มกอรวมไปถึงเนื้อพระรอดนะครับ ด้านหลังเป็นลายกระดานนะครับพี่นะ ด้านหลังเป็นลายกระดานแบบนี้นะครับ ด้านข้างแยะปิปิ้นนะครับ นี่ครับ จะเห็นไปด้วยเนื้อมวลสารนะครับ องค์นี้เนื้อมวลสารเยอะนะครับ องค์ที่ห้านะครับ ต่อมาองค์ที่หกนะครับ องค์ที่หกนี้เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้ค่อนข้างที่สวยเก่าแล้วก็มีคราบกุที่ดูง่ายนะครับ เป็นคราบกุ คราบดินนะครับ ที่อยู่ในเจดีย์นะครับ เนื้อนะครับ เนื้อจะมีความเขาเรียกว่าเนื้อเน่าๆหน่อยนะครับ เนื้อเน่าหน่อยนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ของวัดระฆังนะครับ อ่า เป็นพิมพ์ใหญ่ของวัดบางขุนพรหมนะครับ องค์นี้เป็นของบางขุนพรหมนะครับ นี่ครับ เนื้อสวยเก่าเป็นธรรมชาติเลยนะครับ นี่ครับ บางองค์จะเห็นเป็นเนื้อเนี่ยจะฟูขึ้นเป็นฟองเต้าหู้เลยนะครับ บางองค์นะครับ นี่ครับ อย่างองค์นี้นะครับ อาจจะอยู่ลึกนะครับ อยู่ลึกนะครับ มีคราบดินคราบกุขึ้นทับถมกันแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับดูครับ เนื้อมวลสารเม็ดซุ้มกอมีนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นองค์ที่หกนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ของบางขุนพรหมนะครับ ต่อมาองค์ที่เจ็ดนะครับ องค์นี้นะครับ ได้มาคู่แบบนี้เลยนะครับ เป็นของบางขุนพรหมนะครับ กุใหม่นะครับ เป็นบางขุนพรหมกุใหม่นะครับ นี่ครับ ซึ่งทันสมเด็จโตสร้างนะครับ แต่ว่าคนละกุนะครับ คนละกุกับที่แตกปี สองพันห้าร้อย นะครับ นี่ครับ นี่ครับ จะเห็นขึ้นเป็นฟองเต้าหู้แบบนี้นะครับ นี่ครับ เห็นขึ้นเป็นฟองเต้าหู้แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ เห็นขึ้นเป็นฟองเต้าหู้แบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นตาวัดใหม่อมตรสนะครับ ซึ่งเป็นกุใหม่แล้วนะครับ ซึ่งไม่ใช่จะคนละตากับปี สองพันห้าร้อย นะครับ อันนี้เป็นตาใหม่นะครับ ที่ขึ้นใหม่นะครับ หรือที่เขาเรียกว่ากุเจดีย์เล็กเนี่ยครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์แบบนี้เลยครับพี่นะครับ ต่อมาองค์ที่แปดนะครับ องค์ที่แปดเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ ไล่ตั้งแต่บนลงล่างเลยนะครับ เนื้อสวยเก่าแก่งนะครับ เนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ เข่าซ้ายทับเข่าขวานะครับ นะครับ ฐานเนี่ยมีร่องน้ำนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นฐานเขียงร่องน้ำนะครับ มีเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ แล้วก็ เนื้อเนี่ยขึ้นเป็นผนึกเลยนะครับนะครับ เนื้อขึ้นเป็นผนึกแบบนี้นะครับ พระใหม่ทำไม่ได้นะครับ นี่ครับ เนื้อมีเนื้อมวลสารพระซุ้มกอนะครับ รวมไปถึง เนื้อของ เม็ดปูนเปลือกหอยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เนื้อขึ้นผนึกแบบนี้นะครับ พระใหม่ทำไม่ได้นะครับ ดูครับ นี่ครับ เนื้อในนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นเป็นผนึกนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ องค์นี้นะครับ เป็นองค์ที่ แปดนะครับ ต่อมาองค์ที่เก้านะครับ องค์ที่เก้านี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้นะครับ เนื้อขึ้นเป็นผนึกเลยนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อขึ้นเป็นผนึกเลยนะครับ นี่ครับ ซึ่งพระใหม่เนี่ยทำไม่ได้แน่นอนนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ฐานเขียงนะครับ สวยงามนะครับ นี่ครับ สวยมากนะครับ องค์นี้นะครับ ถือว่าสวยเลยนะครับ ซุ้มนี่ครับ หดตัวนะครับ เป็นเกลียวเลยนะครับ พี่นะ ซุ้มหดตัวเป็นเกลียวเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ซึ่งพระใหม่นี่ก็ทำไม่ได้เช่นกันนะครับ สวยมากครับ องค์นี้นะครับ ดูนะครับ เนื้อเม็ดพระซุ้มกอเนี่ยฝังอยู่ในเนื้อเลยนะครับ นี่ครับ องค์ที่เก้านะครับ ต่อมานะครับ องค์ที่สิบนะครับ องค์ที่สิบนี้นะครับ นี่ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ องค์นี้นะครับ น่าจะเป็นบล็อกต้นๆเลยนะครับ พี่นะ หรือที่เขาเรียกว่า เป็นพระสมเด็จที่กดพิมพ์นะครับ ครั้งแรกๆนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อเนี่ยขึ้นผนึกเลยนะครับ มีจมูก มีเม็ดตาขึ้นเลยนะครับ องค์นี้ถือว่าเป็นองค์ที่สวยนะครับ เป็นองค์ที่กดพิมพ์นะครับ เป็นองค์แรกๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อเนี่ย มุดหดตัวเข้าไปที่ศีรษะเลยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับ ดูครับ ดูเนื้อครับ เห็นไหมครับ ขึ้นเป็นผนึก นะครับ ความเก่าขึ้นมาเลยนะครับ นี่ครับ ดูครับ นี่ครับ ซึ่งพระเก่าเนี่ย จะเห็นเป็นผนึกแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ถือว่าสวยเลยนะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่ครับ สวยมากครับพี่ องค์นี้นะ ถือว่าสวยมากเลยครับ ดูครับ เนื้อเม็ดพระซุ้มกอนะครับ โอ้โห ถือว่าสวยเลยนะครับ องค์ที่สิบนะครับ ต่อมาองค์ที่สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ด องค์นี้นะครับ เป็นสมเด็จนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จ น่าจะเป็นของหลวงปู่โต๊ะหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ดูครับ เป็นพิมพ์ขาโต๊ะนะครับ ดูครับ แล้วเนื้อเนี่ยจะแตกต่างเลยนะครับ นะครับ ซึ่งเนื้อเนี่ยเหมือนสมเด็จวัดระฆังมากนะครับพี่นะครับ อาจจะเป็นนะครับ ที่ผมนำมาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ ที่สร้างก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าสมเด็จหลวงปู่โต๊ะเนี่ย ซึ่งมาที่หลังนะครับ ซึ่งมาทำแบบตามขององค์พิมพ์นี้ก็ได้นะครับพี่นะ ที่ผมคิดแบบนี้นะครับเนี่ยครับ ที่ผมคิดแบบนี้คือดูเนื้อนะครับ เนื้อเนี่ยขึ้นเป็นผนึกเลยนะครับ ขึ้นเป็นผนึกซุ้มเนี่ยหดตัวเป็นเกลียวนะครับ นี่ครับ ดูที่เนื้อนะครับ นี่ครับ หลักฐานชัดเจนนะครับ นี่ครับ ดูที่เนื้อหลักฐานชัดเจนเลยครับพี่นะ เนี่ยครับ ดูเนื้อครับ เห็นไหมครับ แล้วมีเนื้อเม็ดแร่เขียวเนี่ยครับ เนี่ย ซึ่งเป็นแร่รัตนชาตินะครับ เนื้อมวลสารนะครับ มีเนื้อพระซุ้มกอด้วยนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นของสมเด็จโตธรรมนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาองค์ที่สิบสองนะครับ เป็นพิมพ์เจดีย์ใหญ่นะครับ วัดระฆังนะครับ องค์นี้ สวยมากนะครับ องค์นี้นะครับ ถือว่าเนื้อเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับ นี่ครับ องค์แบบนี้นะครับ นี่ครับ ผมนำมารวมอยู่ในชุด สามองค์สองพันให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมในวันนี้นะครับ แล้วก็แบ่งปันได้นะครับ นะครับ เพราะปกติเนี่ย สวยๆแบบนี้นะครับ ผมว่าน่าจะขายได้เกินพันนะครับ เนี่ยสำหรับเอามาฝากพี่ๆ เอฟ ซี ที่รับชมในช่วงท้ายๆนะครับ นะครับ ก่อนตัดสินใจนะครับ นะครับ ก่อนตัดสินใจเนี่ย ก่อนตัดสินใจเลื่อนผ่านนะครับ นะ ลอง ลองดูก่อนนะครับ นี่ครับ ลองดูเนื้อหามวลสารก่อนนะครับ นี่ครับ ดูครับ โอ้โห ดูครับ แล้วพระองค์นี้มีรอยฝนมาด้วยครับ นะครับ ดูครับ สวยมากครับ เนื้อองค์นี้สวยมากครับ เป็นเนื้อวัดระฆังพิมพ์เจดีนะครับ ตรงนี้นะครับ องค์ที่สิบสองนะครับ ต่อมาองค์ที่สิบสามนะครับ สิบสามนี้นะครับ เป็นพิมพ์เจดีวัดระฆังนะครับ แต่เป็นพิมพ์เจดีเล็กนะครับ นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เจดีเล็กนะครับ อ่าเป็นพิมพ์ เจ ดี เล็กนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ เจ ดี เล็กนะครับองค์นี้นะครับ ซึ่งเนื้อสวยนะครับขึ้นผนึกเก่าแก่งเลยครับ เห็นไหมครับ นี่ เป็นพิมพ์ เจ ดี เล็กนะครับเนื้อซุ้มหดตัวเป็นเกลียวเลยนะครับ นะครับเนื้อซุ้มเนี่ยหดตัวเป็นเกลียวด้านในเลยนะครับ นี่ครับ สวยมากครับ องค์นี้นะครับ พิมพ์นี้นะครับ มีในหนังสือนะครับผมบอกเลยนะครับอ่ะ พี่รอแป๊บหนึ่งนะผมเอาหนังสือเลยครับง่ายๆเลย สวยๆ อืมเพื่อนเอาไปแล้วนี่หว่า เพื่อนเอาหนังสือไปแล้วนะพี่เดี๋ยวนะ มีนะครับมีนะครับนี่ผมได้ถ่ายเคยถ่ายรูปไว้อยู่นะ นี่ครับ เป็นพิมพ์เจดีย์เล็กที่สวยมากครับองค์นี้ครับพี่นะครับ นี่ครับ ซึ่งดูได้เลยครับพี่นะครับดูจากเนื้อนะครับดูครับ นี่ครับซุ้มเนี่ยหดตัวเป็นเกลียวเลยนะครับ เนี่ยครับดูเนื้อเนี่ยครับหดตัวเข้าไปด้านในเลยนะครับ สวยจริงๆนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะส่องให้ดูเนื้อด้านในของ เศียรเลยนะครับว่ามันขึ้นผนึกเลยนะพี่นะ ซึ่งพระใหม่เนี่ยทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับ นี่ครับดูครับ เห็นไหมครับ เนื้อเนี่ยขึ้นผนึกอยู่ด้านในเลยนะครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับ ดูความเก่าครับพี่ นี่ครับ โอ้โหผมบอกเลยว่าครับ นี่ครับสวยจริงครับพี่นะครับองค์ที่สิบสามนะครับ แป๊บนะครับพี่แป๊บนะครับ นี่ครับต่อมาองค์นี้นะครับเป็นองค์ที่ องค์ที่สิบสี่นะครับ นี่ครับ องค์นี้เป็นองค์ที่สิบสี่นะครับพี่ นี่ครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่ครับ นี่ครับองค์นี้พิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่ครับ องค์นี้นะครับนี่ครับมีเหมือนเป็น เส้นเกษาด้วยนะครับพี่นะ นี่ครับพี่นะเป็นเหมือนเส้นเกษานะครับ เนี่ย ขึ้นมาจากเนื้อแบบนี้เลยครับพี่นะครับ เนี่ย เป็นเส้นเกษานะครับผมเพิ่งเคยเจอนะครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่ครับดูครับ ซึ่งเนื้อพระเนี่ยเก่ามากเลยครับ นี่ครับดูครับเนื้อเน่าเลยครับพี่นะครับดูครับ เห็นไหมครับมีทั้งเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับดูครับ โอ้ยองค์นี้ครับ นี่ครับ สวยมากครับองค์นี้มีเกษาด้วยนะพี่นะครับองค์ที่สิบสี่นะครับ ต่อมาองค์ที่สิบห้านะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้มีเส้นนะครับ นี่ครับเส้นด้านล่างนะครับ นี่ครับ โอ้ดูนะครับ ซุ้มใหญ่ตั้งนะครับหดตัวเป็นเกลียวนะครับ นี่ครับ สวยจริงๆนะครับพี่นะยิ่งส่องยิ่งสวยนะครับ สำหรับพระสมเด็จนะครับ สวยมากครับ นี่ครับองค์ที่สิบห้านะครับ สิบห้านี่มีรอยปูไต่รอยหนอนด้นยาวเลยนะครับเนี่ย นะครับซึ่ง ตามหลักความจริงแล้วเนี่ยไม่ใช่เขาเรียกว่า เขาเรียกแทนเฉยๆนะครับนี่เขาเรียกว่ารอยที่เวลา ที่เขาปั๊มพระกดพระสมัยก่อนเนี่ยเขาจะปาดพระนะครับก็จะเห็นเป็นร่องรอยของ รอย มวลสารเม็ดใหญ่นะครับ นี่ครับมวลสารเม็ดใหญ่ที่กิ้งตามเนื้อพระนะครับ นะครับ พี พี เอฟ ซี ก็รู้กันอยู่แล้วนะครับเนาะ เผื่อบางท่านที่ อาจจะยังไม่รู้นะครับ ก็แชร์ แชร์กันนะครับแชร์ประสบการณ์ความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ครับ นี่สวยๆเลยนะครับองค์ที่สิบห้านะครับอ่าวันนี้ครับ วาจาใดกล่าวไปไม่สุภาพขอประทานอภัยพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ติดต่อเบอร์โทรนี้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูน สองหกแปดสองเก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สแกน คิว อาร์ Code มาเป็นเพื่อนกันในไลน์ได้เลยนะครับ รูปหน้าไลน์เป็นรูปหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ คุยกัน อ่าเขาเรียกว่าเป็นกันเองนะครับพี่นะ คุยกันแบบพี่น้องนะครับพี่นะ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ